ซึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนี้นะคะมีความเห็นมาจากอดีตกกต.ค่ะก็เห็นว่าผู้มีอำนาจในการจัดการเลือกตั้งนี้ต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายนะคะหากว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าการเลือกตั้งวันที่
ค่ะ
2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโมฆะแล้วก็จะเป็นคดีตัวอย่างหากการขัดขวางการเลือกตั้งแล้วทำให้เป็นโมฆะได้ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
แม้ยังไม่ทราบว่าผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญต่อปมปัญหาการจัดการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์จะออกมาเป็นบวกหรือลบ แต่ประเด็นดังกล่าวได้ถูกขยายความทั้งจากฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลและกกต.ไปแล้วว่าไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรปัญหาต่างๆจะไม่มีทางจบลงอย่างแน่นอนพร้อมๆกับความรับผิดชอบที่ตามมาจากผลความเสียหายที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ทั้งประเทศใครจะเป็นผู้รับผิดชอบระหว่างรัฐบาลกลุ่มกปปส.หรือกกต.ในมุมมองของนางสดศรีสัตยธรรมอดีตกรรมการการเลือกตั้งเห็นว่าผู้ที่รับผิดชอบกับผลความเสียหายหากเลือกตั้งนั้นเป็นโมฆะคือกกต.เพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจเต็มในการจัดการเลือกตั้งไม่ใช่รัฐบาลเพราะรัฐบาลถือว่าเป็นเพียงผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งและเป็นเพียงผู้ออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งเท่านั้น
เทียบกับว่าถ้าหากมีการพิพากษาว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะแน่นอนที่สุดผู้ที่ดำเนินการจัดการเลือกตั้งที่จะต้องรับผิดชอบก็คือกกต.และก็ต้องมีการพิจารณาไปถึงว่าใครเป็นคนขัดขวางการเลือกตั้ง นะคะก็คงจะต้องพิจารณาไปว่าผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้งเนี่ยก็จะต้องรับผิดคือไล่เบี้ยในส่วนที่เกี่ยวข้อง ทางด้านความรับผิดทางแพ่งกันคือชดใช้ค่าเสียหายในการจัดการ
นางสดศรียังมองว่านอกจากนี้กกต.รวมไปถึงผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้งจะต้องรับผิดชอบหากการเลือกตั้งเป็นโมฆะสิ่งที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นคดีตัวอย่างที่ทำให้เกิดการเลียนแบบด้วยการขัดขวางการเลือกตั้งเช่นนี้อีกหากไม่พอใจหรือไม่อยากให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น
แทนที่จะบ้านเมืองจะเดินหน้าไปได้ด้วยดีมันกลายเป็นว่า จะใช้วิธีการเหล่านี้เป็นการขัดขวางไม่ให้การเลือกตั้งสมบูรณ์และไปสู่การเลือกตั้งเป็นโมฆะ แล้วถามว่าแต่ละปีที่เราต้องใช้งบประมาณในการจัดการเลือกตั้งนี่ เป็นเงินภาษีทั้งนั้นนะคะแล้วก็คงจะต้องมองดูว่า ประชาธิปไตยจะเดินไม่ได้ตราบใดที่ ยังใช้เงื่อนแง่ในการที่จะทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะไปตลอดเวลานะคะก็ขอให้ว่า ก็คงแล้วแต่ดุลพินิจของศาลรัฐธรรมนูญที่ท่านจะพิจารณานะคะว่า ผลดีผลเสียที่จะทำให้การเลือกตั้ง เป็นโมฆะเนี่ยจะทำให้เกิดผลต่อประเทศชาติแค่ไหนเพียงใดค่ะ
<laughs> หากศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโมฆะเนื่องด้วยสาเหตุใดๆก็ตาม นอกจากกกต.ซึ่งถือเป็นกลไกหลักในการจัดการเลือกตั้งจะต้องรับผิดชอบที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ กกต.อาจจะต้องรับผิดชอบทางแพ่งจากความเสียหายที่เกิดขึ้นในการจัดการเลือกตั้งทั้งค่าใช้จ่ายการหาเสียงของพรรคการเมืองและงบประมาณแผ่นดินที่ถูกใช้ไปแล้วกว่า 3,000 ล้านบาทซึ่งแม้การเลือกตั้งจะไม่สำเร็จเพราะเกิดจากการขัดขวางของคนบางกลุ่มแต่ท้ายที่สุดแล้วกกต.ต้องตกเป็นจำเลยแรกที่ถูกฟ้องในคดีนี้